สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้จะมาอยู่กับคลิป Unbox นะครับผมอันนี้ผมได้ปืนเจลมาใหม่เลยนะครับผมยังไม่ได้แกะซีลเลยนะเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่านี่คืออะไรแล้วเดี๋ยวก็มาเป็น First Impression นะครับผมแล้วเดี๋ยวก่อนไปเจอรีวิวเต็มกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะอธิบายเรื่องการไลฟ์ที่เกิดขึ้นนะครับในวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับมันคือวันเสาร์เนาะที่ผมประกาศไลฟ์ไปตอนบ่าย 2นะครับผม ผลปรากฏว่ามันคือความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมของผมเองคือผมไม่รู้จริงๆว่า YouTube เนี่ยเขาห้ามไลฟ์คอนเทนต์ที่มีปืนเนาะเป็นปืนนะปืนของเล่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้โดนเอาคลิปลงนะครับผมโดนเอาคลิปออกนะครับผมทำให้ไลฟ์ไม่ได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมขอโทษทุกคนที่ติดตามรอจริงๆนะผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมขอโทษด้วยนะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามา Unbox ตัวนี้กันนะผมเริ่มแกะก่อนเลยเอาจาก bubble ก่อนเลย ตัวนี้เป็นของ JY นะครับผมของ JY นะก็เป็น รุ่นเป็นแบรนด์ที่น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันมาอย่างดีนะครับผมเปิดเลย อ้าว ติดกดเทปอีกอันนะ โอเคครับเปิดเลย ตัวนี้ก็จริงๆก็ผมบอกเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ครับเป็น JY นะครับรุ่น Swift Hawk นะครับผมเป็น sniper เป็น sniper นะครับผม ขอเอาของออกมาเลยแล้วกัน เพราะว่า ดูแล้วก็ไม่มีคู่มือนะครับเดี๋ยวเอาของออกเลย โอเค อันนี้คือที่ได้มานะครับผมในกล่องโอ้มีหลายชิ้นเหมือนกันโอเคครับก็ต้องมีการประกอบกันนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ตามโรงงานนะครับก็ test มาให้ก็อาจจะมีรอยบ้างนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็ดเอาตอนนี้โหรอยไม้ด้านลายด้านสวยมากนะครับผมลายด้านสวยมากนะตัว body โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย ประกอบน่าจะไม่ยากครับผมมันก็เป็น2ส่วนเนาะบนล่าง อันนี้ก็ใส่เข้าไป โอเคอันนี้ใส่ได้ใส่เข้าไม่ยากนะครับผมดูน็อตก่อนมีน็อต3ตัว นะครับมีน็อต3ตัวมีตัวเล็กกับตัวยาวตัวยาวอยู่ข้างหลังนะครับผมตามระเบียบ ตัวยาวอยู่ข้างหลังนะอยู่ตรงนี้ อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้วโอเค โอเคครับแล้วก็ข้างหน้านะครับผมตรงนี้1ตรงนี้เหมือนยังไม่เข้า ต้องบีบสักหน่อย เข้าแล้ว โอเค อีกอันหนึ่งตรงรางนะครับตรงอันตรงรางตรงนี้โอเค ทำไมตอนนี้มันตื้นจัง คันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้น่าจะใช่ ขันลงลึกเลยฮะ สุดเลย โอเค สุดเลย สุดแล้ว โอเคครับ ตัวนี้ตัวปืนก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะ ตัวนี้ของ JY นะครับผม Swift Hawk นะครับ สวยงามเลย แค่เปื้อนลายนิ้วมือนิดเดียวนะ เปื้อนกล่องนิดเดียวของโรงงาน นะครับผม ลองดึงดูครับ โห เสียงแน่นตึบเลย เสียงแน่นตึบเลย โอเคครับ โบนค่อนข้างเรียบเลยนะครับ ไม่ เนี่ยค่อนข้างเรียบเลยนะ ไม่มีช่วงจังหวะกระตุกเลยนะครับผม เดี๋ยวลองมาประกอบตัวอื่นกัน อันนี้ปากกระบอกปืนนะครับผมก็ เกลียวปกตินะ เกลียว ทั่วไป โอเค เกลียวของ JY เนี่ยผมไม่เข้าใจเลย เพราะทำเกลียวมาแล้วมันไม่ตรงเนี่ย มันไม่หยุดตรงกลางหรือตรงข้างๆให้มันพอดีนะ มันมาสุดตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันก็เลยไม่เท่เท่าไหร่เลย อันนี้ขาซ้ายนะครับ ขาซ้าย อ๋อ ขาซ้ายต้องใช้น็อตขันเหรอ ขาซ้ายเหมือนจะต้องใช้น็อตขันนะ แล้วเขาไม่ให้น็อตมา ไม่ใช่ให้น็อต ไม่ใช่ให้ไขควงมา ต้องไปเอาไขควงมาขันเอง ซะงั้น นะ โห แบบนี้ใส่ยากด้วยนะ ทำไมเขาออกแบบมาอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ใส่ยากเลยแหละแบบเนี้ย พอถอดน็อตเสร็จปุ๊บ ใส่เข้าไป เฮ้ย ใส่ไม่เข้าจริง <laughs> ทำเป็นเล่น ใส่เข้าแล้ว โอเค สักตรงนี้ก็ได้ ไปอีกหน่อยก็ได้ พอตรงปุ๊บก็ใส่น็อต นะครับผม ใส่น็อตตัวหนึ่ง แล้วค่อยขันกับอันนี้เข้าไป กะแบบถาวรเลยเนี่ย โอเค โอเคครับ อันนี้วิธีเปิดก็ต้องง้างงี้ ดึงงี้ เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกธรรมดา พลาสติกธรรมดา ไม่มีอะไรเลย โอเค โอเคครับ กล้องนะครับผม กล้องที่เขาให้มาก็ไม่มีอะไรครับ กล้องเป็นแบบว่ากล้องพลาสติกนะ เหมือนจะซูมนิดเดียว ซูมนิดเดียวนะ แทบไม่ซูมเลย ปรับได้นิดนึง ประมาณ 1.3 นะฮะ 1.3 1.5 ไม่เกินนี้อ่ะ ผมให้ไม่เกินนี้อ่ะ ก็ลองใส่ไปก่อนแล้วกันครับ ไม่มีอะไร คลายออกมาปุ๊บ ครอบไป แล้วก็คืน โอเคฮะลองเล็งดูโอเค โอเคฮะ ทีนี้เขาก็ให้เจลนะได้เจลเม็ดเล็กนะแล้วก็เม็ดใหญ่ไม่ใช่เม็ดเล็กถุงเล็กอันนี้น่าจะสัก500แล้วก็ถุงใหญ่นะได้หมื่นลูกนะครับอันนี้ก็เป็นเกรดปานกลางนะครับก็เป็นมิลกี้ใช้ได้ปานกลางนะ ไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ก็น่าจะใช้กับระดับนี้ได้แหละได้แว่นนะแว่นตัวนี้ก็กองแกงนะครับใช้ไม่ได้หรอกโดน 2-3 ทีก็แตก นะครับผมตัว magazine นะเป็นแม็กแบบเล็กนะครับผมก็ เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วครับผมแล้วก็ปั่นลูกตรงนี้ ปั่นลูกตรงนี้โอเค เวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะสนิทเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับผมเวลาออกก็ต้องดึงนิดนึง โอ้ช่องแม็กค่อนข้างแข็งเลยเนี่ยใครไม่มีเล็บนี่เอาไม่ออกเลยต้องใช้ไขควงช่วยนะครับ งั้นดึงไม่ออกแน่นอนนะ มันแน่นมากเลยอะ โอเคเดี๋ยวลองยิงซะหน่อย ฝาแม็กตรงนี้ก็แข็งนะแข็งไปหมดนะครับตัวนี้ โอ้โหแข็งจริงๆ นะฝาแม็กแข็งจริงๆลองใส่เข้าไป นี่ก็จุได้น่าจะสัก15 20นะไม่น่าเกินนี้หรอกครับ ดูจากช่องแล้ว น่าจะได้อีกสัก5ลูกอ่ะ6-7ลูกอ่ะ8ลูกอ่ะ โอเคแล้วก็ปั่นเข้าไป ปั่นขึ้นไปเนี่ย กระจาย อ๋อมันต้องกดลึกเลยนะครับผมถ้างั้นก็ต้องให้ปืนปั่นก็น่าจะได้เพราะว่าใช้นิ้วปั่นเนี่ยไม่น่าได้ละมัน ไอ้นี่มากเลย มันลึกมากอ๋อโอเคมาแล้ว มาแล้วโอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปลองยิงดูนะครับผม ลองยิงดู ลูกแรกยังเป็นลมอยู่ ยังเป็นลมอยู่ โอเคออกแล้ว โอเคครับก็ยิงออกปกตินะครับผมก็ฟีดงงๆหน่อยอาจจะยังไม่ชินนะแต่ว่ายิงโอเคเลยแหละ โอเคครับผมก็ยิงออกปกตินะครับผมก็ยิงดีเลยทีเดียวอาจจะดูจากสายตาน่าจะประมาณ100ปลายๆนะไม่น่าจะไม่ถึง200นะครับผม โอเคตอนนี้ก็อยู่กับ Swift Hawk นะครับผมก็สวยเลยสวยงามสวยงามนะครับผม เป็น Bolt Action นะครับไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับผมไม่มีไฟฟ้าเลย นะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันตัวรีวิวตัวเต็มนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย